มาอีกแล้วครับรถเล็กคันนี้ เล่นท่าไหนไม่รู้ โชเฟอร์เล่นท่าไหนไม่รู้ โอ
โอ้เกียร์นู่นล็อกนู่นเลย
้ ไปแล้วต้องดันตูดเอา ติดเกียร์เหมือนตะแนนเลยครับนี่ติดดินเลยครับนี่ โชเฟอร์เล่นท่าไหนไม่รู้ครับนี่ โอ้สจ ติดแล้วครับไม่ไหวแล้ว รอดันตูดอย่างเดียวครับนี่ สจ มันเป็นรางน้ำ สูบน้ำครับ ทำอะไรไม่คิดไอ้น้อง <laughs> ก็ขึ้นเฉียงเฉียง ไม่ขึ้นตรงครับ ลำยองมาได้ครับเฉียงเฉียงแต่คันนี้เล่นตรงเลยครับนี่ โอ้ วันก่อนก็เสียก๊อฟครับตรงนี้ สูบน้ำจากสระนู่นมาครับนี่ร่องน้ำ ติด โอ้ติดก้นแทงเลยครับ ติดก้นแทงด้วยครับนี่ไม่รู้จะดันขึ้นไหม ต้องลากถอยหลังครับ เป็นเนินขึ้นพอหัวลงตึ๊บ ติด ก้นแทงเลยครับ นะครับโชเฟอร์ ไปต่อยมวยมาครับโชเฟอร์ มาแล้วมาแล้วครับรถลาก เป็นตะคอเด้ เป็นตะคอ ราชาเม็ดเงินมาดึงครับดึงถอยหลัง ใส่ดินไม่เยอะครับ ใส่มาดึงก่อน พอพอ อยากเล่นท่ายากเนาะ อยากเล่นท่ายากเนาะ ไม่ต้องไปนั่นเอาเลยค่อยๆเอา
อยากลองน้อยเสียงก๊อก
อืมตาใหญ่ขึ้นตาใหญ่เอาหักเฉียงมานี่ดิ เฉียงขึ้นเฉียงมาดิ
ก็ไม่มาตรงเลย
มามาตรงอย่างนี้กับสุดอย่างนี้แหละ ลึดลึดอย่า ไม่เจ้าเงือบเด้อเออสนอมเด้อเออสนอมสนอมสนอม ฝีมือฝีมือ ไม่ต้องไปแรงแล้วเด้อ เอาค่อยๆค่อยๆ เอาค่อยๆ ไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีก โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ รอเจ้าของมาแกะออกก่อนครับ ทำไมง่ายแท้ ง่ายๆครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับโชเฟอร์
ไปจะลองอีกรอบนึง
อืม ดูหน้าโชเฟอร์ครับร้อนครับ ร้อนเล็กๆครับ ได้เวลาเลิกงานแล้วครับนี่ครับ
ก็มันจะรอดเลยอ่ะ
ได้เวลาร้อนแล้ว ไปแล้วครับ เล่นท่ายากครับสจเสียเวลานิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับช่วยกัน นี่ครับสภาพ พื้นที่ครับ เด็กเก่าก็ลงครับนี่ทิมมาตรงนี้เลยครับ เป็นร่องน้ำครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ